สวัสดีครับผมเป็นช่อง Extra Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาอัปเดตข่าวเพิ่มเติมให้แบบล่าสุดเลยนะครับ หลังจากที่มีการโอนเงินให้กับกลุ่มของผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระทำงานในช่วงเวลากลางคืนนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนักร้องศิลปิน นักแสดงหรือว่าเด็กเสิร์ฟหรือว่าใครก็ตามนะครับที่เกี่ยวข้องกับกิจการที่ประกอบอาชีพในช่วงกลางคืน มีการโอนเงินเยียวยาให้อีก 5,000 บาท เมื่อวันที่ 2 มีนาคมที่ผ่านมาหรือว่า 2 วันที่แล้วนี่เองนะครับทีนี้ล่าสุดเลยนะครับเพิ่งจะสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้เองนะครับทางประกันสังคมเองนั้นก็ได้อัปเดตข้อมูลในระบบเพิ่มเติมไปอีกในวันที่ 3 มีนาคม ถ้าเกิดว่าใครที่ยังปรับเปลี่ยนสถานะจากที่ไม่ได้รับสิทธิ์นะครับมาเป็นได้รับสิทธิ์เนี่ยผมแนะนำว่าวันนี้วันที่ 4 มีนาคมนะครับควรจะลองเข้าไปตรวจสอบตรวจเช็คดู คุณนั้นได้รับการอัปเดตข้อมูล แล้วก็มีการอัปเดตสิทธิมีการปรับเปลี่ยนสถานะเรียบร้อยแล้วหรือยังแล้วถ้าเกิดว่าคุณนั้นได้รับการปรับเปลี่ยนสถานะแล้วเรียบร้อยนะครับหลังจากที่มีการอัปเดตข้อมูลไปเมื่อวานนี้วันที่ 3 มีนาคมนะครับคุณจะสามารถได้รับสิทธิ์รับการโอนเงินในวันที่ 9 มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับดังนั้นแนะนำว่าควรจะมีการผูกบัญชีพร้อมเพย์ให้เรียบร้อย เพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดการรับโอนเงินในรอบนี้ด้วยนะครับ จากรอบที่แล้วนะครับอย่างที่ผมได้แจ้งไปนะครับก็ได้มีการแจ้งรายชื่อต่างๆเข้ามาจากทางสมาคมศิลปินนักร้องนักแสดงนะครับแจ้งว่ามีผู้ที่ไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์หรือว่ามีการผูกบัญชีพร้อมเพย์ไม่เรียบร้อยนะครับทำให้ประกันสังคมนั้นไม่สามารถโอนเงินเข้าไปได้ก็มีอยู่เยอะพอสมควรเลยนะครับดังนั้นในรอบนี้เนี่ยเพื่อที่จะไม่พลาดการรับโอนเงินนะครับแนะนำว่าคุณจะตรวจสอบบัญชีให้เรียบร้อยก่อนว่าคุณนั้นได้ทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขประจำตัวประชาชนแล้วเรียบร้อยนะครับนอกจากนี้นะครับถ้าใครที่เข้าไปตรวจสอบการรับสิทธิ์หลายๆคนเข้าไปตรวจสอบผิดลิงก์นะฮะบางคนเนี่ยไปตรวจสอบเป็นยอดของเงินเยียวยาจากตั้งแต่ช่วงโครงการที่แล้วนะครับไม่ใช่โครงการปัจจุบันที่เป็นของกิจการที่ได้รับผลกระทบในช่วงกลางคืนก็แนะนำว่าถ้าเพื่อความชัวร์นะครับการเข้าไปตรวจสอบนั้นผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะให้กดตามลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับบางท่านเนี่ย แคปหน้าจอเข้ามาถามเนี่ยแต่มันกลับกลายเป็นว่ามันเป็นการเช็คสิทธิ์ของก่อนที่จะเป็นรอบของผู้ที่ประกอบกิจการช่วงกลางคืนก็สำหรับคลิปนี้มาอัปเดตข้อมูลให้เพิ่มเติมประมาณนี้นะครับแล้วก็ฝากกดติดตาม Subscribe ปุ่มสีแดงข้างล่างให้ด้วยแล้วกันนะครับฝากช่องทางด้วยอีก2ช่องทางนะครับว่าจะเป็นทาง Facebook Fanpage หรือว่า TikTok นะครับข้อมูลตามนี้เลยนะครับไปติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ